เรื่องของการบินไทยก็ยังเป็นเรื่องใหญ่นะคะท่านรัฐมนตรีคมนาคมท่านให้เดดไลน์เอาไว้ 21 พฤษภาคมนี้ทางการบินไทยจะต้องส่งแผนฟื้นฟูกลับมาที่กระทรวงคมนาคมค่ะแล้วหลังจากนั้นถึงจะเข้าครม.อีกทีคือตอนแรกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยมีรายงานว่าแผนฟื้นฟูของการบินไทยจะเข้าครม.แต่ที่สุดเนี่ยก็ไม่เข้านะคะโดยที่ท่านรัฐมนตรีบอกว่าแผนฟื้นฟูเนี่ยมันยังไม่แล้วเสร็จมันยังไม่ครบถ้วนดังนั้นก็ให้กลับไปทำกันมาใหม่แล้วก็ยื่นเดดไลน์ไปแล้ว 21 พฤษภาคมนี้จะต้องรายงานกลับมาที่กระทรวงคมนาคม ทีนี้นอกเหนือจากแผนฟื้นฟูอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปคือมันจะมีแผน 2 ที่มีข้อเสนอโดยที่มีรายงานว่าเป็นทีมที่ปรึกษาทางการเงินของการบินไทยที่เป็นคนเสนอข้อเสนอนี้ก็คือให้ยื่นเรื่องต่อศาลล้มละลาย เรื่องที่มีการเสนอให้การบินไทยล้มละลายเมื่อวานนี้นักข่าวไปถามท่านนายกรัฐมนตรีอยู่เหมือนกันนะคะลองฟังกันดูค่ะ
การบินไทยนี้
ก็กำลังดำเนินการอยู่ มันก็ต้องเข้าไปในเรื่องของการฟื้นฟูไง
เขาบอกว่าเสนอให้มีการฟ้องล้มละลายก่อนเพื่อจะกลับมาเข้าแผนฟื้นฟูตรงนี้
ไม่ มันอยู่ในเรื่องของขั้นตอนทางกฎหมายว่าจะทำยังไง เพราะเดิมเนี่ยมันมีกฎหมายอยู่2ตัว กฎหมายของสหภาพ ใช่ไหม แล้วกฎหมายรัฐวิสาหกิจอีก2ตัว ซึ่งมันมีอำนาจในตัวเองของเขา แล้ววิธีการที่จะเข้าไปแก้ไขได้ มันไม่มีวิธีหาวิธีอื่นได้ก็ดี ถ้าไม่มีก็ต้องไปสู่กฎหมายนั่นแหละ
แต่ยังไม่ได้ final ว่าจะใช้
ยังเขากำลังตัดสินใจอยู่
นะคะว่าจะเอาทางไหนแล้วก็อย่างที่ท่านรัฐมนตรีศักดิ์สยามชิดชอบบอกไว้ก็คือ 1 รอดูเรื่องแผนฟื้นฟูก่อนถ้าเกิดว่าแผนฟื้นฟูทำได้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีก็จะหยุดอยู่ที่ข้อ 1 นี่แหละค่ะแต่ถ้าเกิดว่าแผนฟื้นฟูทำไม่สำเร็จถึงจะมาสู่อันที่ 2 ก็คือยื่นต่อศาลล้มละลายนะคะ เรื่องของการบินไทยเนี่ยมันยังมีประเด็นเรื่องนี้ด้วยพี่ไก่คุณผู้ชม
ครับ
คือสหกรณ์แต่ละสหกรณ์เนี่ยเขาปล่อยกู้ให้กับการบินไทย
อืม
มีตั้งแต่เกือบหมื่นล้านไปจนถึง100 ล้านพอมาเกิดกรณีนี้กับการบินไทยก็เลยร้อนร้อนหนาวหนาวเลยนะคะอย่างเช่นสหกรณ์ออมทรัพย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยต้องส่งจดหมายเปิดผนึกของผู้บริหารสหกรณ์แจ้งให้ทราบถึงสถานะหุ้นกู้ที่ซื้อจากการบินไทยหลังจากที่ในโลกออนไลน์ก็มีข้อมูลหนี้ของการบินไทยที่ถูกระบุออกมาแล้วก็เอาไปแพร่สะพัดกันเป็นวงกว้างมีสหกรณ์ 74 แห่งที่ซื้อหุ้นกู้ก็อาจจะได้รับผลกระทบถ้าการบินไทยไม่สามารถแก้สถานการณ์วิกฤตได้ 10 อันดับแรกอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ที่หน้าจอค่ะอันดับ 1 คือสหกรณ์ออมทรัพย์การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยมูลค่าหุ้นกู้นี่ 8,000 กว่าล้านนะคะตัวเลขกลมๆอันดับ 2 คือสหกรณ์ออมทรัพย์พนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมูลค่าหุ้นกู้ 2,000 กว่าล้านบาทและอันดับ 3 ก็คือสหกรณ์ออมทรัพย์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นี่นะคะ 2,500 ล้านบาทนี่เมื่อวานนี้ก็เลยต้องมีการออกเอกสารอย่างของ สหกรณ์ออมทรัพย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยเขาชี้แจง 4 ประเด็นเลยให้สมาชิกลดความกังวลต่อการสูญเงิน
ครับ